สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมนะ ก็ <coughs> โอ้ ลมก็แรงนะครับพี่น้องนะ ก็ได้เวลานะที่ต้องพาสมุนนะฮะ ขึ้นเลาะเขานะ อะไรที่กินได้นะครับ เราจะเก็บเอาหมดเลยนะครับพี่น้องนะ กินแต่ปลาแต่ปลานะครับ มันก็ไม่ใช่นะครับ นะ ก็ไปสมุน ขึ้นเขากันนะครับ นะ นู่นนะฮะ เปลี่ยนทางใหม่นะครับพี่น้องนะ แต่ก่อนเราจะขึ้นทางนู้นเนาะ ตอนนี้เราขึ้นทางนี้นะฮะ ไปทางเหนือ ทางนี้บ่ โอ้ มืดฟ้ามืดฝนมานะครับพี่น้อง ไม่เป็นไรนะ อยู่บนเขาเนาะ ก็มีถ้ำอยู่ มันไม่ใช่ถ้ำเนาะ เป็นเพิกหินนะฮะ นะ โอ้ เราไม่ได้ไปส่องหากะปูเนาะ สมุนก็ห้าวนะฮะ นะ ห้าวมากเลยนะ ได้ยินว่าจะพาขึ้นเขาเนาะ วิ่งไปก่อนเลยนะครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นาตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับพี่น้อง ฮะ ถ่ายอยู่เถียงนี่เด้อ ถ่ายอยู่สวนยางนี่เด้อ อ่ะ บ่าวปุ้ยลืมแบตเตอรี่นะฮะ ไป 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 มาทางนี้ มาทางนี้ ส่วนตรงนี้เนาะ ก็จะขึ้นไปทางนู้นนะฮะ ผมจะขึ้นไปทางนี้นะครับพี่น้อง นะ ไม่แน่อาจจะได้เจอกันเนาะ อยู่บนเขานั่นแหละนะครับ ต่างคนต่างไป ผมไปกับบ่าวปุ้ยนะฮะ ลุงนี่ไปคนเดียวนะ โอ้ เห็นหลานเนาะลงมาบอกว่ากะปูเริ่มออกแล้วนะฮะ โอ้ย ได้การ ได้การ เดี๋ยวไปส่องกะปูกันนะครับ ไปลูก อะไรที่กินได้เอาหมดเลยนะ นี่ครับ น้ำนี่ไหลลงมาจากเขานะครับพี่น้อง นี่ มันอุดมสมบูรณ์จริงๆ นะครับพี่น้อง นี่ หน้าฝนไหลตลอดนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ เขาปลูกยางเห็นไหมนี่ โอ้ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้โห หันหน้าขึ้นเขาแล้ว ขามันลอย โอ้ เขาปลูกยางเป็นเนาะแบบนี้เนาะ นี่ ก็ได้กรีดอยู่นะ เป็นนะฮะ นี่ เขาไม่ได้ทำระยะความห่างจนมากเกินไปนะครับพี่น้อง ปลูกไปเลยนะครับ โอ้โห วิ่งมาอย่างเร็ว ไป ไปแล้ว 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 นี่ ดูเขาปลูกนะฮะ ระยะนี้น่าจะ 3 เมตรนะฮะ FC เนาะ โอ้ ปลูกแบบนี้ก็ได้กรีดนะฮะ เอ้า ต้นนี้ทำไมไม่กรีดเนาะ ฮะ เจออะไรลูก โอ้ ของผมก็จะปลูกแบบนี้เหมือนกันนะ FC เออ เป็น เขาปลูกยางพารานี่เนาะ พื้นที่ไม่ลาดชันนี่เขาปลูกแบบนี้เนาะ นะ 3 คูณ 3 ไปเลย ฮะ สมุนเห่าแล้วพี่น้อง เจออะไร เห่าแล้ว เห่าแล้ว อะไรพอกินได้นะ เก็บไปหมดเลย ในวันนี้เนาะ ไปกับหมาพรานครับทุกท่าน ดูครับ มันไปก่อนเราแล้วนะ FC มันห้าว มันห้าว ฟังเสียงนะครับผม นี่ตรงนี้เนาะ ที่พวกผมมาส่องเขียดตะปาดนะฮะ FC บ่อตรงนี้เนาะ นะ เขียดตะปาดลงเยอะนะครับ ดูสมุนผมไปก่อนแล้ว เอา รอบ่าวปุ้ยก่อนเนาะ เอา ตัวลืมสะ บ่ ไป นึกว่าลืมอยู่บ้าน มาแล้วเนาะ นี่เขาปูยางเนาะ จะลายนี่ คักแท้ โอ้ ยุงก็เยอะเนาะ แต่ดีอย่างพกยากันยุงมาด้วยนะฮะ โอ้ มันนึกว่ามันมอด สับ ไป วิ่ง อ๋อ ต้นนี้มีกรีดด้วยเนาะ โอ้ เส้นทางนี้ไม่ได้ขึ้นนานเลยเนาะ ไม่รู้ มันจะมีฮกปานดงบ่ นั่นเหรอ ไป ไป ลูกไป มันได้กลิ่นอะไร เอาหมดเลยนะลูก เอา ถ้าเห็นหอยหอม เอา ฮะ มันดมอะไร ไปดู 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 พี่น้อง มัน ฮะ ดมอะไรลูก โอ้ ไม่มีอะไร ไป พี่น้อง ครึ้มๆ แบบนี้นี่ หอยหอมออกเนาะทุกท่าน อ่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินทางขึ้นเขาก่อนเนาะ สวัสดีครับ